สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่ ลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อสาขาระยองนะคะ 0634539224 ส่วนสาขาลำปาง 0813662756 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เป็นรถรุ่น L5018 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L5018 นะคะ จะจัดส่งไปที่จังหวัดสกลนครนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ที่เลือกซื้อรถจากทางเรานะคะ อันนี้จะเป็นรถที่เราเก็บ ปรับสภาพพร้อมส่งแล้วนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่ใบดันคันล่างนะคะสำหรับใบดันคันล่างเรามีเก็บสีนะคะ ให้นะคะเพื่อความเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีกาบหน้าให้ด้วยนะคะ ไฟเช็คระบบไฟเรียบร้อยก่อนส่งนะคะ ตัวนี้มีติดปลายท่อแถมปลายท่อให้ลูกค้าด้วยนะคะ ยางหลังยางหน้าเปลี่ยนใหม่4เส้นสำหรับรถคันนี้นะคะ การเก็บรถนะคะค่อนข้างสวยเลยสำหรับร้านเรานะคะ มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ก่อนส่งจะเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเช็คระดับของเหลวนะคะ คือเติมนะคะ อันนี้มีเปลี่ยนหลังคาให้เพราะมันแตกนิดนึง เป็นหลังคารถไถของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ซึ่งลูกค้าก็ดูจากตรงนี้นะคะ มีความตรงรูทุกจุดไม่ต้องแปลงนะคะ ที่ร้านเราใส่ได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลต้องไปดัดแปลงอะไรอีกไม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งห้องที่นั่งผู้โดยสารเบาะเรียบร้อยไม่ฉีกขาดนะคะ ค่ะ รถนี้เรามีการปรับสภาพเก็บ รายละเอียดไปพร้อมกับตัวโรตารี่รุ่น RX 183F สวยมากๆค่ะโรตารี่ตัวนี้นะคะ สภาพโครงสีส้ม สีส้มมาก สีส้มจริงๆ คือเหมือนใหม่เลย ค่อนข้างใหม่นะคะ ติดมากับรถ L50 SP ค่ะคันนี้ ข้างหลังนะคะ ไฟเราเปลี่ยนให้ไม่ใช่ไฟเราเช็คให้ใช้งานได้สำหรับรถของเรานะคะ เมื่อลูกค้าไปถึง เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ ใบยังเต็มอยู่เลยค่ะ ลูกค้าค่อนข้างใหม่มากๆนะคะสำหรับโรตารี่ตัวนี้นะคะ ค่ะ รถสภาพนี้นะคะ มาตรฐานพูนเสมอแทรคเตอร์นี่เลยที่เราจะไปส่งสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะกำลังมองหารถรุ่น L50 นะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ หรือว่าไม่สะดวกเข้ามาทดสอบระบบนะคะ ก็ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ รถตรงปกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก่อนโอนจองเราก็วิดีโอคอลนะคะ เพื่อเช็ครถกับกุ้งนะคะ มีรถอยู่จริงไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีรถอยู่จริงนะคะ ลูกค้าแล้วก็รถตรงปกสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ 0634539224 สาขาระยอง 0813662756 สาขาลำปางนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ